เป็นความทุกข์ใจของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ เพราะว่าล่าสุดมีหนุ่มรายหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์คุณผู้ชม ขี่รถผ่านจุดที่มีการก่อสร้าง แต่ปรากฏว่าจุดนี้ไม่มีป้ายเตือนไม่มีไฟเตือนเขาตกลงไปเลยนะคะ ไปชมภาพกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมสภาพคือรถตกไปทั้งคันเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องนำเชือกผูกกับรถเครนแล้วก็ดึงรถจักรยานยนต์ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
ครับ
แนวก่อสร้างบนพหลโยธินขาออกที่พระนครศรีอยุธยาค่ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ของหนุ่มรายนี้เขาขี่ผ่านมาแล้วก็ตกลงไปในช่วงเวลากลางคืนของวันพุธนะคะพอมาถึงจุดก่อสร้างเนี่ยคือหนุ่มรายนี้เขาบอกว่าจุดเนี้ยมันไม่มีทั้งไฟสัญญาณแจ้งเตือนไม่มีป้ายเตือนแล้วประกอบกับตัวเองไม่ชินทาง
อืม
ก็เลยทำให้ตกลงไปแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องช่วยกันอย่างทุลักทุเลค่ะ
โอ้นะฮะตกลงไปทั้งรถทั้งคนคือไม่ทันได้ไม่ทันได้เบรกไม่ทันได้ชะลอเลยเพราะว่าไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยนะครับก็บอกไฟไม่มีป้ายไม่มีทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับจุดที่เกิดเหตุนี่ช่วงกลางวันเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ไปดูจุดนี้นะครับพบว่าเส้นทางดังกล่าวคือถนนพหลโยธินครับเส้นคู่ขนานขาขึ้นฮะ ตลอดเส้นทางเนี่ยเขามีการขุดท่อครับเป็นโครงการขุดท่อวางระบบท่อประปาเป็นระยะทางทุกๆสองร้อยเมตรครับ
อืม
แต่ไม่พบคนงานที่ดูแลพื้นที่ก่อสร้าง อุปกรณ์แจ้งเตือนเนี่ยมีเพียงแบรีเออร์สีขาวแดงที่ปิดกั้นเอาไว้แล้วก็บางจุดมีสัญญาณไฟเตือนแต่ว่าเป็นจุดก่อสร้างบางจุดมีเพียงป้ายเตือนแต่
อืม
มันไม่ได้ครบทุกจุด
เนี่ยก็กลายเป็นที่มาของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมทีนี้ไปฟังทางฝั่งของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูกันหน่อยเป็นมูลนิธิที่เขาเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงประมาณเที่ยงคืนก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ขับขี่ตกลงไปในหลุมที่มีความลึกประมาณห้าเมตรคุณผู้ชมส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายค่ะถูกพลเมืองดีช่วยเหลือขึ้นมาก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทีมกู้ภัยก็เลยงมลงไปเอารถจักรยานยนต์ขึ้นมาซึ่งจมลงไปราวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะคะสอดคล้องกับข้อมูลของชาวบ้านในละแวกนี้เขาก็เปิดเผยบอกว่าบริเวณนี้ก่อสร้างมาเป็นปีแล้วเพื่อที่จะวางระบบท่อประปาส่วนภูมิภาคของพระนครศรีอยุธยาแต่ทำมาตั้งนาน
อืม
อืม
ไม่เสร็จสักทีทำให้มักจะมีอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะว่าหลายคนที่เขาขับมาเขาไม่ชินทาง
ครับ
ครับ
อืม
ไม่มีทั้งป้ายไม่มีไฟนะคะตอนนั้นเนี่ย
หน้า ตอนกลางคืนด้วยมองแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าด้านหน้ามีนะเราจะเห็นเลยแท่ง barrier กั้นด้านหน้ากั้นด้านข้างแต่ระหว่างทางไปเรื่อยๆเนี่ยมีบ้างไม่มีบ้าง
คือถ้าสังเกตดีตอนกลางวันเนี่ยเขาไม่ได้วาง barrier ล้อมไว้ทั้งไว้ทั้ง
ค่ะ
ทุกด้านทุกด้านอ่า
ไว้ทั้งช่องทั้งบ่ออ่ะเออ
นะครับ
ก็อาจมีความเสี่ยงได้นะครับ